จุดผกผันจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ภูมิภาคเคิร์สเนี่ยซึ่งรัสเซียกำลังจะสถาปนาการควบคุมให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับยูเครนก็น่าจะรู้เรื่องดีเพราะถอนกำลังจากภูมิภาคนี้ไปหลายส่วนแล้ว
ดังนั้นคือดูเหมือนว่าคู่กรณีของรัสเซียที่แท้จริงเนี่ยจะเป็นยุโรปนะคะอาจารย์มีโอกาสหรือความเป็นไปได้ไหมคะที่ยุโรปจะเข้ามาในวงเจรจาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าคือความขัดแย้งหลายอย่างที่รัสเซียพูดถึงนะคะมันเกี่ยวข้องกับยุโรปโดยตรง
ยุโรปนั่นแหละครับจุดผกผันจะไม่เข้ามาก็ไม่ได้จะเข้ามาก็ยุ่งอเมริกันก็ต้องคิดว่าณจุดไหนจะต้องไปเรียกยุโรปดึงยุโรปเชิญยุโรปกลับมาจัดการกับปัญหาของตัวเองอีก ยุโรปนั่นแหละครับอ่อนแอทำให้รัสเซียบุกเข้าไปที่ยูเครนถ้าเข้มแข็งกว่านี้ไม่ทะเลาะกันตกลงกันได้เพิ่มงบประมาณมา10 กว่าปีแล้วไม่เกิดเรื่องแบบนี้อันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์หัวเสียมาก ภูมิภาคเคิร์สเนี่ยสำคัญสำหรับรัสเซีย นะครับอันนี้ยูเครนเขาอธิบายนะครับ เซเลนสกี้อธิบายซึ่งเราอาจจะ ต้องเงี่ยหูฟังให้ดีเพราะเขาคุ้นเคยกับวิธีการแท็กติกของรัสเซียเพราะเขาก็เคยอยู่กับรัสเซียมาก่อน นะครับเขาก็บอกว่าจุดผกผันจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ภูมิภาคเคิร์สเนี่ยซึ่งรัสเซียกำลังจะสถาปนาการควบคุม นะครับให้ดีขึ้นกว่านี้ก็จะไม่ยอม นะครับยูเครนก็น่าจะรู้เรื่องดีเพราะถอนกำลังจากภูมิภาคนี้ไปหลายส่วนแล้ว นะครับเพราะว่าถ้าเกิด ยอมยุติ การรบเลยเนี่ยการเข้าไป นะครับจัดระบบวางกำลังนะครับแล้วก็สถาปนาแนวต้านให้เข้มแข็งจริงๆต่อยุโรปเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่สะดวก นะครับอันนี้เราไม่ทราบคุณกีต้าน่าจะบินไปดูในแนวรบพวกนี้นะครับ ให้มันเห็นชัดเจนแต่ว่ามันยาก แต่ใครไปได้ไปเลยนะครับแล้วส่งคลิปมา คนไทยก็ไปหลายพื้นที่อยู่แล้วอย่างเช่นในเมียนมาเนี่ยก็มีคนส่งคลิปมาให้ดูเป็นประจำนะครับหน้างานเลยนะครับเห็นชัดเลย วิ่งหนีระเบิดกันโอลหม่านเลยก็นะครับตรงนี้เราก็ต้องอาศัยหลายสื่อดูว่าไอ้แนวต้านตรงนั้นเสร็จหรือยังแต่ยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็ดูขวัญกำลังใจของทางยูเครนอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ดีทหารต้องถอน กำลังออกจากพื้นที่ที่เคยยึดได้แล้วก็โอลหม่านเลยครับรัสเซียก็เข้าไปยึดมากขึ้น นะครับอันนี้เราเห็นมาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่น่าจะดีพอผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเดี๋ยวต้องถามทางทหารพวกที่เขาเป็นนักรบว่ามันแนวต้านอะไรมันอยู่ตรงไหนเรานึกว่ายึดไปได้แล้วมันอะไรกันแน่ทางเทคนิค นะครับจะเอาระเบิดไปฝังไหมไว้หรือยังไง นะครับเพื่อไม่ให้ยุโรปบุกเข้ามาผมก็ไม่แน่ใจจะยังไงนะครับที่จะมั่นใจว่า พอใจ ว่านะครับปลอดภัยเนี่ยอันนี้ต้องถามคนรัสเซียหรือว่าคนที่ลึกรู้ลึกจริงๆนะครับอาจจะต้องดูภาพถ่ายทางอากาศ หรือไม่นะครับไอ้เรื่องเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องที่ แฟนคลับในเพจนี้ก็อาจจะ ตามอยู่แล้วนะครับก็คงต้องรอดูนะครับว่าพอตรงนั้นได้ปุ๊บเนี่ยข้อตกลงจริงๆเต็มรูปแบบก็คงมาครับ
ค่ะดังนั้นคือดูเหมือนว่าคู่กรณีของรัสเซียที่แท้จริงเนี่ย จะเป็นยุโรปนะคะอาจารย์มีโอกาสหรือความเป็นไปได้ไหมคะที่ ยุโรปจะเข้ามาในวงเจรจาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าคือความขัดแย้งหลายอย่างที่รัสเซียพูดถึงนะคะมันเกี่ยวข้องกับยุโรปโดยตรงเรื่องการจะรับยูเครนเข้านาโต้หรือว่าการขยายอำนาจอิทธิพลของนาโต้ออกมาหรือกระทั่งแนวคิดในการส่งกองกำลังที่เป็นกองกำลังของทางยุโรปนะคะที่เป็นกองกำลังสมัครใจเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของยูเครน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ผมคิดว่าคุณกีตาร์รู้ดีแล้วคุยเองได้เลย นะครับยุโรปนั่นแหละครับ จุดผกผัน นะครับจะไม่เข้ามาก็ไม่ได้จะเข้ามาก็ยุ่งใช่ไหมครับอเมริกันก็ต้องคิดว่าณจุดไหนจะต้องไปเรียกยุโรปดึงยุโรปเชิญยุโรปกลับมาจัดการกับปัญหาของตัวเองอีก นะครับแต่ตอนนี้ก็ผลักออกไปก่อน นะครับและในที่สุด จะใช้จังหวะไหนไปเชิญเขากลับมาไปบีบเขากลับมาไปบังคับเขากลับมาเพราะในที่สุดแล้วยุโรปก็จะต้องวางกำลังของตัวเอง ให้พร้อมมากกว่านี้ ยุโรปนั่นแหละครับอ่อนแอทำให้รัสเซียบุกเข้าไปที่ยูเครนถ้าเข้มแข็งกว่านี้ไม่ทะเลาะกัน ตกลงกันได้เพิ่มงบประมาณมา10 กว่าปีแล้วไม่เกิดเรื่องแบบนี้อันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์หัวเสียมาก จริงๆอเมริกันส่วนใหญ่หัวเสียมากแต่ว่า ท่านไบเดนท่านเป็นคนสุภาพท่านไม่พูดมาก นะครับหัวเสียก็ไป พูดกันภายในแล้วท่านทรัมป์อีกแบบหนึ่งแต่อันนี้มันน่าหงุดหงิดจริงๆว่าประเทศเหล่านี้ไม่ยอมป้องกันตัวเองให้ดี อาศัยอเมริกันเอาเงินไปพัฒนาเศรษฐกิจ สวัสดิการทำให้เราอยากอยู่ยุโรปมากเขาจ้างเราหยุดไม่ต้องทำงานอาทิตย์ละตั้งหลายวันคุณกีตาร์มันดีไหมล่ะ นะครับบ้านเราทำงานเต็ม7
ค่ะ
วันยังแทบไม่มีเงินใช้ อยู่ยุโรปเนี่ยเขาต้องจ้างคุณกีตาร์หยุดงานขยายแบบคุณกีตาร์เนี่ยไม่ได้แพงทำสัก3 วันดีไหมคะ นะครับอีก 4-5 วันจ้างให้หยุดอยู่บ้านเฉยๆแพง นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นประมาทมากอ่อนแอมาก อาวุธก็ไม่มีเท่าไหร่นัก นะครับแต่ว่าอ่อนแอมากประมาทมากนี่ถ้าเทียบกับไทยนี่ยัง เทียบกับอาเซียนนี่ยังเข้มแข็งกว่าเยอะนะครับพวกยุโรปจะไปคิดว่าเขาอ่อนแอ รวมกันแล้วเนี่ยเรายังได้ไม่ ถึงครึ่งหนึ่งของเขาเลยครับ เพราะฉะนั้นอเมริกันก็ต้องกลับไปเชิญและอันเนี้ย มีข้อสรุปว่า ไอ้การเจรจาพวกนี้ไม่มีวันตายไม่มีวันเปลี่ยนไม่มีวันจบ นะครับ สำหรับทรัมป์แล้วเนี่ยหลายกระดานมาก กระดานผลักยุโรปกระดานดึงยุโรปนะครับกระดานเชิญ ปูตินกระดานทะเลาะกับปูตินเดินกันวุ่นวายเลยทุกกระดานมันไม่เหมือนและไอเนี้ยมันสนุกมากสำหรับคนที่ จะต้องเรียนรู้วิธีการอันแยบยลลับลึกซึ้งไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรทุกอย่างไม่จีรังนะครับเห็นมีผู้นำอดีตผู้นำไทยเคยลำพึงลำพันอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับว่าอย่าไปซีเรียสมากการเมืองระหว่างประเทศมันก็เป็นแบบนี้อันนั้นก็ถูกต้องนะครับตามตำราเลยว่ามันไม่มีอะไร ที่เป็นมิตรแท้ศัตรูถาวรมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนมีแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นถึงแม้ว่ากติกาสากลจะดีขึ้นเยอะมหาอำนาจก็เดินออกอยู่เรื่อยนะครับมันก็เหมือนกับ100-200 ปีก่อนไม่ได้แตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นหลายกระดานที่เดินอยู่นี่ครับต้องเฝ้าดูแต่ละกระดานขณะนี้ ยุโรปยังไม่เข้ามาก็จริงแต่ว่าอเมริกันก็บอกมึงไปจัดระบบคุณก่อนก็จัดเสร็จแล้วนะครับ 20-30 ชาติที่คุยกันผ่านออนไลน์สรุปเรียบร้อยแล้วแล้วเอาแผนนั้นมาให้อเมริกันแล้วแล้วก็จะไปคุยกันต่อที่ซาอุดิอาระเบียว่าในที่สุดแล้วรวมทั้งแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไปแล้วด้วยนะครับไปหมดแล้วจะไปช่วยวางกำลังจะไปช่วยออกกอบเงินอาจจะไปช่วยส่งอาวุธกันเท่าไหร่แล้วตรงนี้ทำให้รัสเซียก็เลย ยังไม่ยอมที่จะเผยไตอื่นออกมาก็ดูท่าทีที่ซาอุดิอาระเบียก่อน นะครับว่าในที่สุดแล้ว ยุโรปจะกลับเข้ามาอยู่ในวงจรที่คุณกีตาร์ถามนี่เมื่อไหร่ยังไงเพราะถ้าต่อรองตอนนี้เดี๋ยวเสียเปรียบเดี๋ยวยุโรปมาถึง นะครับได้เปรียบเลยไม่ได้ตอนนี้ต้องชะลอเวลาไปก่อนต้องดู ท่าทีดูไพ่ของทางยุโรปก่อนครับ
ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ประเด็นเรื่องการเจรจาสันติภาพเนี่ยมันเข้าใกล้หรือว่ามันดูมีพัฒนาการที่ดีอย่างมีนัยสำคัญหรือยังคะอาจารย์ เพราะว่าคือทางอเมริกาเนี่ยพยายามบอกว่าโอ้ยเราเหลืออีกเพียงแค่ไม่ไกลละจะเข้าสู่เส้นชัยของสันติภาพนะคะ
โอ้
10 yard line of peace
ก็แน่นอนนะครับเชลยศึกเนี่ยก็ถือว่าสันติภาพมาถึงเข้าแล้ว ได้กลับบ้านแล้ว เชลยศึกที่แลกเปลี่ยนกันเมื่อวันพุธนะครับก็สันติภาพมาถึงแล้วในบางรูปแบบ โรงงานพลังงานนิวเคลียร์ ต่างๆก็อาจจะปลอดภัยขึ้นจริงๆก่อนหน้านี้ก็เริ่มเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วถูกไหมครับเริ่มได้จับต้องแผนสันติภาพ นะครับ ขนาดเล็ก นะครับ ยุติการรบทางบกทางทะเลทางอากาศยุติการรบโจมตีแหล่งพลังงานเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นรูปธรรมพอสมควรนะครับแล้วก็เริ่มสร้าง เขาเรียกว่าโมเมนตัมหรือว่าเขาเริ่มสร้าง พลัง ที่จะต่อยอดนะครับแต่ว่าการต่อยอดนี่โอ้โหคุณกีตาร์ครับยังยาวนาน นะครับและอาจจะต้องใช้กำลังประลองกำลังกันอีกทุกฝ่ายรู้ดีแต่ว่า สำหรับแฟนเพจของ Trader KP แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็พอเห็นแล้ว นะครับเศรษฐกิจก็อาจจะคลายตัวลงได้บ้างนะครับราคา ทองคำราคาพลังงานก็อาจจะเริ่ม โงหัวขึ้นได้บ้างแต่ตัวเลขก็ยังไม่ดีนักเพราะว่าคนยังไม่มั่นใจ นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ในรอบนี้นะครับ แล้วก็ต้องให้กำลังใจกันส่งสัญญาณไปให้ชัด ในบรรดาเวทีสากลว่าขอให้เดินไปแบบนี้นะครับก่อนครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอีกสมรภูมิหนึ่งนะคะดูเหมือนว่า ผกผันแล้วก็รุนแรงขึ้นมานะคะนี่ก็เป็นเหตุให้ในตลาดสินทรัพย์นะคะเห็นทองคำพุ่งนะคะราคาน้ำมันก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ตะวันออกกลางนะคะอิสราเอลก็ฝ่าข้อตกลงหยุดยิงไปโจมตีพื้นที่ฉนวนกาซานะคะแล้วก็ จากรายงานล่าสุดก็บอกว่าจากโจมตีทางอากาศตอนนี้ก็การรุกเข้าไปในภาคพื้นดินแล้วนะคะอาจารย์
ครับ
มองเหตุการณ์ในตะวันออกกลางยังไงคะอยู่ๆอิสราเอลโจมตีหนักก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทางสหรัฐก็สั่งโจมตีกลุ่มฮูตีด้วยเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์
ครับตามตำราเลยครับว่า ช่วงปลายๆท้ายๆ นะครับของสงครามในรอบนี้มันก็จะมีการปะทุขึ้นมา มันจะอาจจะมี การต้องปฏิบัติการกดนะครับกลุ่มฮูตีลงไปให้หนักกว่านี้เพราะเริ่มได้รับขีปนาวุธกลับเข้ามาแล้วทั้งที่อิสราเอลไปโจมตีโรงงานผลิตขีปนาวุธของอิหร่านในซีเรียแล้วก็โจมตีอิหร่านโดยตรงแต่ว่ามันก็มีขีปนาวุธเล็ดลอดไปว่ากันว่าอาจจะจากจีนเกาหลีเหนือฮูตีก็กลับขึ้นมาใหม่ก็ต้องกดให้แน่นกดให้มั่น นะครับกองกำลัง กองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Truman ที่อยู่ที่นั่นก็ปฏิบัติการเข้มข้นเลยนะครับแล้วก็คราวนี้พุ่งเป้าสังหารผู้นำฮูตีเลย แล้วเข้าใจว่าสังหารได้บางคนนะครับเพื่อสกัดไม่ให้ เขาไป พูดง่ายๆว่าที่เรียกว่า undermine หรือไป สั่นคลอนแผนสันติภาพที่อิสราเอลได้เปรียบอยู่ นะครับอเมริกันได้เปรียบอยู่ ฮามาสเสียเปรียบอยู่ นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับการโจมตีเฮือก ระลอกใหม่เฮือกสุดท้ายในระลอกนี้นะครับไม่ได้ว่าเขาจะแพ้ทั้งหมดแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าฮูตีเนี่ยยังมีศักยภาพสูง ยังคุมพื้นที่ได้แล้วก็ได้รับอาวุธกลับเข้าไปแต่ว่าก็โจมตีหนักขึ้นนี่เป็นสงคราม ร้อนครั้งแรกของประธานาธิบดีทรัมป์สมัยที่2เลยนะครับที่นั่งบัญชาการรบโดยตรง นะครับแล้วก็ดูแล้วก็ได้ผลพอสมควรนะครับแล้วก็อิสราเอลก็ลุกคืบเข้าไปสถาปนา นะครับกองกำลังในฉนวนกาซามากขึ้น ที่ราบสูงโกลานมากขึ้นแล้วก็กดดัน ให้ อิหร่านมาหันมาเจรจา นะครับในเรื่องนี้ซึ่งก็ได้ผลอีกเหมือนกันเพราะว่า ทางซาอุดิอาระเบียก็ส่งสัญญาณว่าอิหร่านน่าจะอยากเจรจาคุยกับอเมริกันรอบนี้อันนั้นก็น่าสนใจมากนะครับก็ ระหว่างสันติภาพกำลังเดินหน้าเนี่ยคุณกีตาร์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะเห็นว่าการรบอาจจะหนักขึ้นเข้มข้นขึ้น ระหว่างเราพูดคุยสันติสุขไปได้หลายรอบเนี่ยกองกำลังที่ติดอาวุธโจมตีเราเนี่ยหนักขึ้นโดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่ของเราทางภาคใต้สามจังหวัดชายแดนอันเนี้ยตามตำราเลยครับเราต้องระวังและต้องสกัดย้ายเขาโจมตีให้ได้นะครับเพื่อที่จะลดทอนความได้เปรียบบนโต๊ะเจรจานะครับถ้าสกัดฮูตีได้สกัดอิหร่านได้โต๊ะเจรจากับฮามาสก็ยิ่งได้เปรียบกับฮิสบอลลาห์ก็ยิ่งได้เปรียบครับอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับแล้วก็อย่าตกใจมากเกินไปแต่ว่าห้ามไม่ได้ครับตลาดจะผันผวนก็เพราะว่าการโจมตีแบบนี้ครับ